อ่ะเดี๋ยวร้องอีกเพลงหนึ่งถือไว้ก่อนครับอีกเพลง อ่ะขอเค้กขอเค้กป้อนใหญ่หน่อย
รับฟังครับผมครับเพลงแค่เธอฮะ
เธอเป็นเหมือนศัตรู อยู่เหมือนน้ำยอดใจ ไกลกันคงไม่ได้ ต่อให้ใจนั้นจะไว้วันเธอเป็นเหมือนศัตรู
ขอบคุณเค้กสวยๆครับ
เป็นยอดชูในฝัน ไม่มีทางรักกัน แต่ผูกพันยิ่งกว่ารักใด แต่ ก็ไม่อาจจะยอมรับ แล้วไม่อาจจะลืมเรื่องเธอไป ต่อให้ฉันทำยังไงต่อความจริงที่ฉันมีคงรู้พ้นมันไม่ได้เปรียบดังเส้นขนาน แบ่งโลกฉันกับเธอ
ใครขอมึงเนี่ย
ไม่มีวันใดจะเจอ
กูเออมึงถามแทนกูดิ
เงินที่ให้น้องตานี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องทำบุญนะครับคนละส่วนกันนะครับ
ไม่มีวันที่จะรักกัน ห้ามใจมากอย่างไร มันกลับยิ่งผูกพัน เหมือนหัวใจเธอและฉัน อยู่ตรงข้ามแต่เข้าใจ แต่ ก็ไม่อาจจะยอมลา และไม่อาจจะลืมเรื่องเธอไป ต่อให้ฉันทำยังไงแต่ความจริงที่ฉันมีคงหลุดพ้นมันไม่ได้ ต่อให้นี้อย่างไร ไปให้แสนสุดไกล แต่สุดท้ายเธอก็ยังอยู่ในความคิดและหัวใจ
นักร้องวงชัดๆ
แม่
อยากจะหนีอย่างไร
แล้วผมก็ไม่เคยได้ยินมันร้องผิดผมก็ไม่รู้กับมันด้วยพี่
ก็คงทำไม่ได้
แดกหน้าทำไมอ่ะ
ต้องยอมรับเธอใช่ไหมศัตรูที่รักที่รักของฉัน
มีคนเคยบอกว่ามึงร้องเพลงเหมือนติ๊กชิโร่ไหม
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
มีคนเคยบอกมึงไหม
จริงเหรอเอเอเอฟังงั้นเหรอ
ไม่เหมือน
ตามเมื่อกี้ลูกร้องไห้เลยเหรอเมื่อกี้
ได้แต่เคยถือเขาไม่เคยได้เลย
ดีใจนะครับ ขอมาลายชูสูงๆหน่อยได้ไหมมองไม่เห็นได้ครับได้ครับ
เอาเรื่องไหม เฮ้ยไม่ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าแต่ผมอะไรชูขึ้น
อันนี้อันนี้เพลงของใครเนี่ย
บุรินครับบุริน
จะได้รู้ว่า น้องตาลเขาถือทุกวัน
เออ
มันหนักแค่ไหนเออ
เออเมื่อกี้เรา
เป็นเพลงเป็นเพลงของบุรีรัมย์
บุรินบุรินฮะ
เอาโลกอวยพรได้นะฮะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ใครอยากทำใครอยากให้
แต่
ของขวัญน้องตาลนะฮะ
ก็ไม่อาจจะยอมลา และไม่อาจจะลืมเรื่องเธอไป ต่อให้ฉันทำยังไงแต่ความจริงที่ฉันมีคงหลุดพ้นมันไม่ได้ ต่อให้นี้อย่างไร
นี่
ไปให้แสนสุดไกล
วันเกิดมึงเนี่ย สามเพลงไม่มีเพลงที่อะไรสมหวังเลยสักเพลงเลย
แต่สุดท้ายเธอก็ยังอยู่ในความคิดและหัวใจ
อย่าหยาบคายครับ
ต่อให้นี้อย่างไร
อุ้ยนี่ใส่แหวนเพชรด้วย
ก็คงทำไม่ได
ตาคุณจะบอดแหวนเพชรมึง
้ ต้องยอมรับเธอใช่ไหม
นึกว่าโป่งขาม
ศัตรูที่รักต่อให้นี้อย่างไร ไปให้แสนสุดไกล
เฮ้ย
แต่สุดท้ายเธอก็ยังอยู่ในความคิดและหัวใจอยากจะหนีอย่างไร ก็คงทำไม่ได้
อันนี้เขาขอหรืออยากร้องเองเนี่ย
ต้องยอมรับเธอใช่ไหม
อ๋ออยากร้องเอง
ศัตรูที่รักที่รักของ
ตาล
ฉั
ถือถือว่าป้าขอนะ
น ครับ
ขอขอเลยขอเลย
ครับ
ครั้งสุดท้ายนะ
ครับ
ครั้งสุดท้ายกับเพลงเพลงนี้นะเออ
อาจจะมีคนขอมาใช่ไหม
เออ
อัน
เอ๊ะว่าลูกนี่
อันนี้หนูให้ป้าได้ไหม ที่ด่าเมื่อกี้หนูไม่หักตังค์ได้ไหม
อ่าอ่า
เดี๋ยวถือว่าเป็นความชม
มึงยังหักตังกูอีกเหรอ
หนูไม่หนูไม่ไม่หัก
อ่าคุณ คุณนางฟ้าให้นางฟ้านางฟ้าให้น้องตาลห้าร้อยบาทนะครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
อ่ะขอบคุณ
นะครับ
ับขอบคุณมากครับ
ครับ
ออฟออฟเดินออฟมาเดินนี้เดี๋ยวมึงต้องเก็บดิถือถือ
เอาเดี๋ยวต้อง happy birthday ก่อน
เอ๊ะเอามานี่ก็เดี๋ยวเขาต้องถ่ายรูป
อ่ะเดี๋ยวปิดปิดพัดลมสองตัวนี้ให้หน่อยอ่า ทีมงานครับ
อ่ะ
พี่พี่
ครับผม
ไอ้หลานพี่คนโตเนี่ยมันทำอะไรถามจริง
เขาเป็นทีมงานไงทีมงาน
อีไม่อีอีตอนที่เขาร้องเพลงเมื่อกี้ชั่วโมงกว่ามันทำอะไรเดินถอดเสื้อตัวตัวมันเริ่มเลย
<laughs> กระชับเลย อ่ะเต็มที่เลย